สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เปิดบริสุทธิ์
เรากลับมาอีกครั้งกับรายการเปิดบริสุทธิ์นะฮะ อัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูรายการที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับ ก่อนหน้าโน้นไปเลยเมื่อประมาณสักประมาณ3ปีที่แล้วเราใช้กล้องหลักๆก็เป็น Sony นะฮะ เป็น A7S Mark II กับ มี VG10 A6500 ซึ่งจริงๆอ่ะผมเป็นสาวก Sony มาตั้งแต่ยุค แรกๆเลยก็คือ Next จำได้ว่าซื้อตอนแรกก็ Nex 5N แล้วก็ Nex 7 นะครับ แล้วก็มาต่อด้วย Full Frame ตัว Full Frame ก็จะเป็น A7 นะครับ A7 นั่นเอง A7 เสร็จผมก็ข้ามมาเป็น A7S Mark II นะครับ เพื่อจะเน้นการถ่ายทำวิดีโอโดยเฉพาะ หลังจากนั้นมาก็ถ่ายด้วย A7S Mark II มาประมาณ 4-5 ปีนะครับ ก่อนที่ จะเปลี่ยน line up ในการถ่ายหมด เพราะว่าตอนแรกเราต้องการไฟล์ภาพ ที่มันยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่ง step เพราะว่าตอนที่ถ่ายด้วย A7S Mark II เนี่ยมันเป็น 8 บิตเนาะมันเป็น 8 บิต แล้วก็เป็นพอเทคโนโลยีมันผ่านมาเนี่ยเราสามารถจะหาซื้อกล้องที่ราคาถูกลงได้นั่นก็คือ Blackmagic ซึ่งถ่ายได้เป็นไฟล์ RAW นะครับ เราก็มาเล่นเป็น Blackmagic ตัว 4K ตัว 6K ตัว 6K Pro นะครับ ซึ่งนานแล้วที่ไม่ได้กลับไปใช้ Sony มาทำงานหลักนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่ อำนวยเท่ากับแล้วก็ราคาด้วยนะฮะ เพราะว่าราคาตัว Blackmagic มันแค่ประมาณ 4-5 หมื่น แต่พอมาเจอกล้องของ Sony มัน ที่เป็นกล้องถ่ายวิดีโอจริงๆจังๆเนี่ยมันอยู่ที่หลักแสนเลยนะครับ หรือไม่ก็ตัวถูกๆ พวก A7 Mark 3 ขึ้นไปก็ 5-6 หมื่น แต่ณวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วผมได้ลองเล่น ตัว ZV-1 นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Compact ของ Sony นะฮะ ปรากฏว่า มันฉลาดมากแล้วก็มันทำงานได้ดีมากในการที่จะทำวิดีโอ แต่พอมาผ่านมา 1 ปีปีนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อตอนประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าทาง Sony ได้ออกกล้องตัวใหม่ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ZV-E10 หรือ ZV หรือว่า ZV-E10 แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามันเข้าทางของพวกเราก็คือการถ่ายทำรายการเนี่ย เวลาเราถ่ายทำรายการเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องการนั่นก็คือ 1 เป็นกล้องที่ถ่ายได้ยาวไม่ตัด A7S ที่กำลังถ่ายอยู่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายด้วย A7S Mark II อยู่ 30 นาทีนะครับ หรือประมาณ 29 นาทีเนี่ยมันจะตัด 1 ครั้ง เวลาเราถ่ายรายการบางรายการเราถ่ายยาวมากเลย แล้วมันเจอปัญหาเราจะต้องมานั่งกด record ใหม่ต้องดูคอยดูหน้าจอตลอดเวลานะครับ แต่ ZV-E10 ตัวนี้ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้ทำไม่ได้เหมือนกัน A7S Mark II ทำไม่ได้ก็คือชาร์จไฟ ทาง USB ไปด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วย แต่ตัวนี้ทำได้ครับ สามารถจะเอา power bank มาชาร์จตัวมันได้ด้วยนะครับ มันทำงานสะดวกมาก เอาง่ายๆมันทำงานสะดวกมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือ จอที่ flip ได้ A7S Mark II ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยจอมันแค่พลิกขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว ZV-E10 จอมันพลิกไปด้านข้างได้นะครับ แล้วก็สามารถจะทำงานได้ถ่ายตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นมันก็มีที่เหมือนกับตัวนี้เลยก็คือ S-Log S-Log 2 3 ก็มีมาให้หมดนะครับ แล้วก็มีค่าสีตัวใหม่ที่ Sony กำลัง ได้รับความนิยมของ Sony ก็คือ HLG นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งค่าสีที่ไม่ต้องมาปรับอะไรเยอะเท่ากับ S-Log ซึ่ง หลายๆ คนที่ผมอ่านรีวิวมานะฮะ ถ้าหากว่าถ่ายด้วยกล้อง ZV-E10 ตัวนี้ก็ควรจะถ่ายเป็น HLG มากกว่า S-Log นะครับ เพราะว่า S-Log เนี่ยมันจะเจอปัญหาเซนเซอร์มันไม่ได้เป็น full frame เหมือนตัว A7S Mark II มันก็อาจจะมี noise มากกว่านะครับในการใช้ ตัวนี้คือเซนเซอร์มันเป็น APS-C มันก็คือ เซนเซอร์ตัวเดียวกับตัว NEX ที่ผมเคยใช้ตัวแรกๆเลยเมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ NEX 5 N NEX 7 ก็ใช้เซนเซอร์ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเซนเซอร์ระบบใหม่ผลิตใหม่ในปีหลังๆ ซึ่งมันมีคุณภาพที่ดีกว่า มันไม่ heat แล้วก็ความคมชัดมันดีกว่า auto focus มันดีกว่าหลาย ๆ อย่างมันดีกว่ามาก ๆ โดยเฉพาะ auto focus ของตัว ZV-1 ถ้าใครเคยใช้อยู่นะครับ มัน auto focus ได้ไวเทียบเท่ากับ A7S Mark III นะครับ เทียบเท่ากับ FX3 เทียบเท่ากับ FX6 เพียงแต่ว่าราคามันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ตัวนี้ราคาถูกที่สุดในกล้อง ที่โฟกัสเร็วที่สุดนะตอนนี้ นั่นก็คืออยู่ที่ 23,990 นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เป็นราคา pre-order พร้อมเลนส์ด้วยนะครับ มีเลนส์มาในกล่องนี้ด้วย พร้อมการ์ด พร้อมแบตเรียบร้อย ถือว่าถูกมากๆ เพราะผมซื้อตัว ZV-1 ZV-1 เนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันประมาณ 20,000 ถูกกว่านี้ประมาณ1,000อะ แต่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ แต่ตัวนี้มาพร้อมเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่มันยืดหยุ่นนะฮะพอมันเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย เราสามารถจะใช้เลนส์เก่าๆที่เราใช้อยู่กับ Sony มาใส่ได้เลยนะครับ ทุกตัว เลนส์ของ Sony ตอนนี้เป็นเลนส์ Mount E ทุกตัวเลยนะครับ ก็สามารถเอามาใช้รวมกันได้หมดเลยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ความเบา มันเล็ก มันเบา มัน body มันคล้ายๆกับ NEX 5N เมื่อสมัยก่อนเลยนะครับ ก็มันจะเบามาก อีกอย่างหนึ่งก็คือ กล้องในระดับราคานี้ถ้าเราไปดูนะครับ ไม่มีช่องเสียบหูฟัง ซึ่งมันจำเป็นมากเวลาเราถ่ายรายการเนี่ย กล้องทุกตัวเวลาถ่าย record มันต้องมีเสียง ต้องดู gain เสียง ตากล้องต้องใส่หูฟังอยู่ตลอดว่า gain มันเข้าดังพอไหมเบาไปไหม peak ไหม ปรากฏว่าในระดับพวก 6,400 อะไรพวกนี้ไม่มีช่องเสียบไมค์ตัวนี้ในราคา 20,000 กว่าบาท มันมีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วย ช่องเสียบไมค์ก็มีพร้อม แล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นใหม่ๆ นั่นก็คือเวลาเรา record เนี่ย มันมีไฟขึ้นที่ข้างหน้ากล้องนะครับ ให้รู้ว่ากล้องตัวนี้กำลัง record หรือที่หน้าจอมันก็จะมีไฟขึ้นเป็นกรอบที่หน้าจอเลยนะครับ แสดง status ว่ากำลัง record อยู่ อันนี้แหละมันคือเหลือเฟือมากๆสำหรับ กล้องที่จะใช้ถ่ายรายการ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราถ่ายรายการเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องไปอาศัยกล้องใหญ่หมดเลยนะ ถ้าใครเห็นแล้วว่าเวลาออกกองทีต้องเป็นกล้องใหญ่ถ่ายกันนานๆ ลากสายยาวๆ ตอนนี้ หมดยุคนั้นแล้วครับสำหรับกล้องถ่ายรายการ โดยเฉพาะรายการที่เราสำหรับลง YouTube หรือว่าทำรายการทีวีเนี่ยผมว่า ตัวนี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำคอนเทนต์ในยุคนี้นะครับ มาเราบอกกันแล้วว่าตัวนี้มันขาดอย่างเดียวก็คือ EVF ช่องมองภาพที่เป็นEVF นะครับ มันไม่มี แต่ประสบการณ์การใช้งานวิดีโอของกล้องที่ผมใช้มาตลอด เป็น 10 ปีเนี่ย EVF ผมใช้น้อยมากนะครับ ส่วนมากจะใช้เวลาถ่ายภาพนิ่งซะมากกว่า ซึ่งณวันนี้เราซื้อกล้องพวกนี้มาถ่ายวิดีโอนะครับ และ BananaMaxTV เราก็สั่งมาเลยในล็อตแรกที่เปิด Pre-order ไป สั่งมา 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้กับ BananaMax 2 ตัว แล้วก็ Banana Record 1 ตัว เรามาดูหน้าตาแกะกล่องเปิดบริสุทธิ์กันเลยดีกว่าว่าในแพ็กเกจวันนี้วันที่ 19 นะครับ กล้องตัวนี้เพิ่งจะเดินทางมาถึงประเทศล็อตแรกเลย ซึ่งเราสั่งซื้อมาทาง Zoom Camera นะครับ ขอบคุณ Zoom Camera ที่เอามาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้จองนะครับ ผมบอกเลยว่าล็อตแรกมันเต็มหมดแล้ว แต่ล็อต2ตัวนี้เปิดจองแล้วนะครับ ไปจองกันได้ที่ Zoom Camera นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ มาเราแกะกล่องกันดีกว่า นะตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ซึ่งการที่ สั่งจองล็อตแรกนะครับ มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าส่วนลด เนี่ยโค้ดส่วนลดในการเอาไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้นี่อย่างที่เราเห็นนะครับ พวกแบต ปกติก้อนหนึ่ง 2,200 นะฮะ เหลือแค่ 290 บาท หรือว่าคลิป ที่ถือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเป็นบลูทูธนะครับ 3,500 เหลือ 1,500 แล้วก็ตัวไมค์ wireless ของ Sony เองนะครับ ที่ไม่ต้องใช้สายเลยเสียบหัวกล้องเสียบตรง hot shoe ก็สามารถใช้งานได้ 7,000 กว่าเหลือ 5,000 กว่า อันนี้เป็นโค้ดส่วนลดที่ได้เฉพาะคนที่สั่งซื้อล็อตแรกนะครับ ของชุด ZE1 ZEV10 ตัวนี้นะครับ และก็นอกจากนั้นในนี้ก็มีแถม การ์ดมาด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นการ์ด 32 กิกของ Sony เองเลยที่เป็น คลาส10นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 90 read อยู่ที่ 90 นะครับ ก็เพียงพอกับการถ่ายวิดีโอ 4K ซึ่งตัวนี้มันรองรับวิดีโอ 4K อยู่ที่ 30 เฟรม หรือ 25 เฟรมที่เราใช้กันโดยปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าถ่าย slow เนี่ยต้องไปที่ 1080 นะครับ นี่เป็นข้อจำกัดของตัวนี้ ถ้าคุณจะเอาแบบถ่ายวิดีโอที่ 60 ขึ้นไปก็ต้องเล่นพวก A7 Mark 3 ขึ้นไปนะครับ ถ่ายวิดีโอ 60 เฟรมได้ที่ 4K ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้า 120 เฟรมขึ้นไปนี่คงจะต้องเป็น A7S Mark III นะครับ ตัวล่าสุดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูตัวนี้ดีกว่า ซึ่งตัวนี้ส่วนมาก เราน่าจะมาเน้นถ่ายวิดีโอที่ 4K 25 เฟรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็มี slow บ้างเล็กๆ น้อยๆนะฮะ ซึ่งเราจะใช้อยู่ที่ 1080 อยู่แล้ว นะครับ การ์ด ของ Sony เลยแถมมานะครับ32 กิก นะฮะ เล็บยาวเหลือเกิน ฟึบ มา ตามปกติเลยครับในกล่องของ Sony ก็จะมีคู่มือข้อดีของ Sony ก็คือรับประกัน15 เดือนนะครับปีกว่าๆเลยสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับกล้องพร้อมเลนส์เลยครับ ใหม่กิ๊กกิ๊ก body เล็กนะฮะเท่ากับพวกเน็กแหละนะฮะ ก็จริงๆ body ของรุ่นนี้มันมี2สีนะครับคือขาวกับดำแต่เราเน้นมาทำงานดังนั้นเน้นสีดำดีกว่าเพราะว่ามันจะได้สกปรกยากขึ้นนะครับถ้าสีขาวแน่นอนว่า body มันสกปรกง่ายนะครับ นี่มาพร้อมเลนส์นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ข้างในที่มีมาให้นะครับพวกสายชาร์จ ต่างๆนะครับ สายชาร์จ ก็มีหัวมาหลายแบบนะครับ สายคล้องคอ แล้วก็ สาย USB Type C นะครับ USB Type C แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ เสียบที่ชาร์จนะครับ แล้วก็แบตนี่เลยครับ รุ่นล่าสุดของ Sony นะครับก็ใช้เป็นแบต NP FW50 นะครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็การ์ดที่เขาให้มาแล้วก็ นี่นะครับ32 กิกนะครับกล้องรุ่นนี้นะฮะ ตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับมันไม่ได้แถมตัวปิด Hot Shoe มันนะฮะเพราะว่ามันจะแถมเป็นตัวนี้ให้แทนนั่นก็คือ ตัว กันลมนะครับตัวนี้ไมค์ของตัว ZV-E10 ตัวนี้นะครับมันจะมีไมโครโฟนทั้งหมดอยู่3แคปซูลอยู่ข้างในนี้นะครับรับเสียงด้านหน้า2ตัวนะครับมีรับเสียงด้านหน้า2ตัวแล้วก็รับเสียงด้านหลัง1ตัวนะครับเป็นไมค์ที่ดีมากนะครับผมดูรีวิวมาแล้วดีกว่าทุกยี่ห้อในท้องตลาดที่เป็นไมค์ติดกล้องในราคาประมาณ 2-3 หมื่นนะฮะตัวนี้ดีที่สุดแถมพอใส่กันลมไปแล้วนี่หายห่วงเลยนะฮะไปพวกชายทะเลไปอะไรพวกนี้นะครับหรือลมพัดพวกนี้ตัวนี้กันได้ดีมาก ไม่จำเป็นต้องติดไมค์นะครับกล้องตัวนี้ถ้าคุณถ่ายเป็นถ้าทำ vlog ทำ vlog เนี่ยถ่ายตัวเองถ่ายอะไรพวกนี้สามารถจะใช้งานได้สะดวกเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า จอมัน flip ได้อย่างนี้นะฮะปึ๊บ นะครับอย่างนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งานอยู่เนี่ย ปุ่มเปิด power จะอยู่นี่นะครับปุ่ม power นะครับแล้วก็มีปุ่ม S and Q ซึ่งเราก็เซตค่าได้นะครับให้ถ่าย slow แล้วก็ถ่าย speed ได้นะครับเซตที่ตัวนี้ได้นะครับนี่เปิดกล้องขึ้นมานะครับทำไมไม่เปิดล่ะ พอใส่แบตไปแล้วนะครับปรากฏว่ากล้องไม่ติดแปลว่าแบตไม่มีมานะฮะ ไม่ได้ชาร์จมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นใช้แบตที่เราใช้กันอยู่ประจำแล้วกันนะครับก็ แบต Sony แบตเทียบแบตอะไรก็ได้นะครับที่เราใช้งานกันอยู่ปุ๊บเราใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ ติดทันทีครับ นะฮะ กล้องจะติดทันทีเดี๋ยวเราตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับก็แน่นอนใครตั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับ ป้าบโอเคทำงานได้แล้วนะครับเท่าที่เห็นกันอยู่ ตอนนี้ ของใหม่นะฮะจอใหม่ไฟล์สวย อันนี้เป็นเลนส์ที่ติดมากับกล้องนะครับก็คือแถมมาฟรีตัวนี้จะเป็นเลนส์ระยะ 16-35 เอ้ย 16-50 ซึ่งก็ประมาณ 24-70 บนกล้อง full frame นั่นเองนะครับโดยประมาณนะครับ ก็ 24-70 เป็นระยะที่เราใช้งานกันโดยปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นเลนส์ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วในการทำงาน เลนส์สามารถจะซูมได้นะครับ ซูมจากตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ นะฮะเป็นซูมดูหน้าจอครับสิ่งที่เกิดขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ปั๊บเห็นไหมกว้างเหลือเฟือนะครับซูมเข้าไปปึ๊บโอเคแล้ว auto focus จะเห็นว่าเลนส์ระยะประมาณนี้ซึ่ง f มันเป็น f ไหลนะครับ 3.5 ถึง 5.6 มันก็ให้ระยะความเบลอหลังพอสมควรเหมือนกันนะฮะพอเรากด record ปั๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเป็นกรอบ ขึ้นมาว่ากำลัง record นะครับ ซึ่งเห็นไหม bokeh มันก็โอเคนะครับทำงานนี่ auto focus ไวมาก นะฮะดูครับ auto focus ไวมาก ด้านหน้าก็จะมีสถานะไฟบอกเห็นไหมฮะว่ากำลัง record อยู่ นะครับ นี่ให้เห็นว่าตอนนี้เราใช้กล้องตัวนั้นถ่ายอยู่นะครับซึ่งก็สามารถจะ zoom in นี่อันนี้ zoom out นะครับ ก็จะเห็นตากล้องเราตากล้องสามารถจะมองตัวเองได้ผ่านทางนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็สามารถจะ flip อย่างนี้ได้ นี่คือความสะดวกของจอ flip ซึ่งจริงๆแล้ว Sony น่าจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาทำเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับ ก็ใช้งานสะดวกอันนี้เราเป็นค่า auto ของกล้องเลยนะผมยังไม่ได้ตั้งค่า พวก white balance พวก คุณภาพของภาพตอนนี้ เท่าที่ดูในจอก็ record เป็นน่าจะเป็น Full HD หรือ 2K อยู่ที่ 50 เฟรมนะครับ ตัวนี้เป็น record เป็น slow ได้เพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1080 แล้วก็ slow ที่ 50p นะครับ นี้เป็น auto ล้วนๆนะที่ผมกำลังถ่ายอยู่ ถ้าใครเห็นว่า ในกล้องเนี่ยมันจะ auto focus อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มันสามารถจะจับ เขาเรียกว่า eye จับสายตา แล้วก็โฟกัสใบหน้าแล้วก็มีโหมดหน้าเนียนสำหรับสาวๆที่อยากจะเอาไปถ่าย beauty นี่ผมบอกเลยว่ากล้องตัวนี้จบนะครับเปลี่ยนเลนส์ได้ ครบเลยนะครับในราคา 23,990 บาทนะครับ นี่ record ได้ดูกันนะครับ อย่างที่บอกไปมัน record ได้ยาวๆนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมาทดสอบกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราถ่ายรายการเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมขอกด stop ก่อน นะครับ ก็คือ ที่เราเห็นกันด้านข้างนะฮะก็คือตรงนี้นะฮะ มันคือช่อง 1 เสียบหูฟังนะครับ 2เสียบชาร์จไฟ 3 HDMI ผมว่ามันน่า จะเสียบกันได้พร้อมกันหมด แล้วก็ช่องเสียบไมค์อยู่นี้นะครับ อยู่นี่ อ่ะเรา test เลยแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราใช้งาน ว่าจะมีปัญหาอะไรไหมโอเคนะครับ อันนี้เป็นการ test ให้เห็นว่าเราสามารถที่จะ ถ่ายหรือว่าใช้งานกล้องไปด้วยได้ ชาร์จไปได้ด้วยนะครับ ชาร์จด้วย power bank ก็ได้ หรือว่าเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะเอาไปชาร์จกับตัวจ่ายสัญญาณไฟเป็นตัว AC นะครับ พวกปลั๊ก ต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วให้ดูหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันกำลังชาร์จอยู่นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ เราสามารถจะต่อ HDMI นะครับ ไปออก switcher ฝั่งโน้นนะครับ มาออก switcher แล้วก็ออกจอใหญ่ได้เลยนะครับนี่ให้ดู นี่คือ auto focus ของมันนะครับปึ๊บปึ๊บ ไวมากครับ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับถ้าคุณเปิดปิดจอเนี่ยมันจะ auto ปึ๊บกล้อง auto เร็วมากครับ ถ่ายได้เลยครับ กดถ่ายได้เลยอ่ะกดถ่ายเลยปุ๊บ เห็นไหมไวมาก กด stop ปิดนี้ กล้องปิดทันทีครับ ไม่ต้องไปปิดปุ่ม power แต่ต้องเปิดปุ่ม power ทิ้งไว้นะ ปุ่ม power ตรงนี้ต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วพอเราเปิดกล้องเปิด จอมันก็จะ auto ทันทีไวมากครับ ไม่ต้องไปปิดปุ่ม power นะครับ ยกเว้นว่าคุณคิดว่าไม่ได้ใช้งานนานๆ นี่เห็นไหมพอเราปิดปุ่ม power ตรงนี้เสร็จ หน้าเลนส์มันก็ปิดเองนะครับ ก็ซูมกลับเข้าไป มาเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน เลนส์กันดูนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ถอดก่อนนะครับ เป็นเมาส์ E นะครับ ก็ใช้วิธีการถอดเหมือนทุกตัวของ Sony คือกดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ APS-C นะครับ ตัวนี้ก็จะเซ็นเซอร์จะใหญ่กว่า Micro Four Thirds อยู่นิดนึง แล้วก็เราก็ มาใช้กับเลนส์ Sony ที่เรามีอยู่แล้ว Mount E ได้เลย อันนี้คือเลนส์ 85 f 1.8 นะครับของ Sony Mount E เหมือนกัน ซึ่งเป็นเลนส์ที่ผลิตโดย Batis นะครับ Zeiss Batis Zeiss รุ่น Batis นะฮะ จบครับ ต่อไปนี้เวลาเราออกกองนะฮะไม่ต้องพกกล้องหนักๆแล้ว กล้องเบาๆขนาดแค่นี้ขึ้น gimbal แล้วก็ตัวนี้มีกันสั่น แต่ว่าเป็นกันสั่นแบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่มีการสั่นแบบ 5 แกนเหมือนกับกล้องพวกA7 หรือว่า A6500 อะไรพวกนั้นนะครับ ที่สั่นกันสั่นมันจะมีในตัว แต่ตัวนี้จะไม่มีการสั่นในตัวจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นเวลา เราเปิดกันสั่นในกล้องเนี่ยมันจะโดน crop เข้าไปจาก 4K ก็จะ crop เข้าไปอีกประมาณ 1.5 นะครับ ก็ แลกกันไปโดยการถอยหน้าถอยหลังหน่อยแล้วกัน ก็ความกว้างของเลนส์อาจจะต้องหาเลนส์ที่มันกว้างหน่อย เพราะเลนส์ที่แถมมาขนาดนี้ก็ มันก็เท่ากับประมาณอยู่ที่ 16 นี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 24 หรือ 35 24 เนาะ ประมาณ 24 70 ซึ่งตัวนี้พอเอามาใส่เนี่ยแล้วถ่ายตัวเองเนี่ย แล้วถ้าเปิดกันสั่นด้วยมันจะ crop เข้าไปพอสมควรนะครับ ก็ต้องไปหาตัวเลนส์ E อีกตัวหนึ่งที่เป็นของ APS-C นั่นก็คืออย่างเช่น 10-18 ของตัว Mount E นะครับ 10-18 ซึ่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะเลนส์แพงมากครับ แต่ตัวเนี้ย เลนส์ถูกแล้วก็ใช้งานได้ดีกับกล้องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคุ้มค่าทีเดียวสำหรับการ ถอยกล้องรุ่นนี้ออกมานะครับ เราขาย Blackmagic ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง Blackmagic ก็ราคาก็ หลายหมื่นนะครับ แต่แล้วก็มาซื้อพวกนี้แทนในราคา 20,000 กว่าบาทพร้อมเลนส์ kit ถือว่าเป็นงาน กลับมาใช้ Sony อีกครั้งหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูรีวิวลึกๆนะครับ สามารถไปหาดูได้โดยเฉพาะที่ของเว็บไซต์ YouTube ของ Zoom Camera นะครับ รีวิวไว้เจาะลึกไว้อย่างดีเลยนะครับ วิธีการใช้งานความเร็วของ Auto Focus การเปิดโหมดหน้าใสหน้านุ่ม การ โฟกัสแบบ tracking ใบหน้า tracking คน tracking แมว มันมีโหมดโฟกัส ตาแมวตาสัตว์ตาอะไรด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ครบจริง ๆ นะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณทาง Zoom Camera ที่มาส่งให้ถึงที่นะครับ ไม่ได้ส่งมาให้ใช้ฟรีนะฮะ เราสั่งซื้อเอง แต่ว่าเขามาส่งให้ถึงที่เลยขอบคุณมากๆสำหรับบริการครั้งนี้นะครับ รีวิวข้างหน้านะครับ เราคงจะได้ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้เบาเล็กสะดวกมาก แล้วก็ไปไหนมาไหนก็อาจจะเห็นว่าเรากองเราเล็กขึ้น แต่คุณภาพผมบอกแล้วว่ามันยังอลังการอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเทปหน้าเราจะเปิดบริสุทธิ์อะไรกันต่อนะครับ ติดตามได้ที่ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขออนุญาตไปลองเล่น ZV-E10 ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ